ตอนที่หนึ่ง ภายใต้ดอกไม้ไฟ อาณาจักรอันบิโท แดนพิพากษา เดือนบรรเลง ดอกไม้ไฟเฉลิมฉลองปีใหม่เบ่งบานแต่งแต้มแสงบนท้องฟ้ายามราตรีที่มีแสงดาวระยิบระยับ
明けましておめでとう。確か、お前のいた世界ではこう挨拶するんだったな。
สวัสดีปีใหม่ โลกที่เธอเคยอยู่เขาทักทายกันแบบนี้สินะ คุณคามิโล ซึ่งเงยหน้ามองดอกไม้ไฟอยู่ข้างๆ ยิ้มอย่างอ่อนโยนให้ฉัน ค่ะ คุณคามิโล สวัสดีปีใหม่นะคะ ได้ต้อนรับปีใหม่ร่วมกับคุณคามิโลแบบนี้ รู้สึกน่าเหลือเชื่อยังไงก็ไม่รู้ จุดเริ่มเรื่องมาจากเมื่อไม่กี่วันก่อน เมื่องานราชกิจที่แดนปฏิทินสิ้นสุดลง ถ้าจะแยกกันแบบนี้ก็คงชืดชาไปหน่อย พีชี่ ถ้าเธอไม่รังเกียจแล้วก็ มาร่วมต้อนรับวันปีใหม่ด้วยกันที่ปราสาทของฉันไหม ดีใจจังที่ตอนนั้นเขาอุตส่าห์ชวน พอนึกถึงเรื่องนั้นแล้วเงยหน้าขึ้นมองดอกไม้ไฟ
いいものだな。新しい年をこうして親しい人と迎えることができるのは。
เป็นเรื่องดีจริงๆเลยนะ การที่สามารถต้อนรับปีใหม่ร่วมกับคนที่สนิทสนมแบบนี้ นั่นสินะคะ ฉันก็ดีใจเหมือนกันค่ะ ที่ได้ต้อนรับวันเถลิงศกด้วยกันกับคุณคามิโล วันเถลิงศก คุณคามิโลเอียงคอสงสัยเล็กน้อย โลกที่ฉันเคยอยู่เรียกช่วงเวลาเริ่มต้นปีใหม่ว่าวันเถลิงศกนะคะ เราจะไปไหว้พระครั้งแรกของปีที่ศาลเจ้าแล้วขอพรกัน จากนั้นก็รับประทานอาหารสำหรับวันเถลิงศกกันร่วมกับคนในครอบครัวค่ะ ใช้ช่วงเวลาปีใหม่ร่วมกันกับครอบครัวงั้นเหรอ ถือเป็นการฉลองปีใหม่ที่ดีนะ ค่ะ แล้วที่อาณาจักรอันบิโทใช้เวลาในช่วงปีใหม่กันแบบไหนเหรอคะ หืม นั่นสินะ คุณคามิโลเอามือแตะที่คางพลางทำท่าครุ่นคิด ทว่าเพียงครู่เดียวเขาก็เบนสายตากลับมาทางฉัน ถ้างั้น ลองไปดูจริงๆดีไหมล่ะ
今聖堂でささやかな祭りが行われている。
ตอนนี้ที่โบสถ์มีงานเทศกาลเล็กๆพอดี
おそらくお前の言う初詣に似たようなものだと思うが。
คิดว่าอาจจะคล้ายๆกับเรื่องศาลเจ้าที่เธอพูดก็ได้ ค่ะ แน่นอน พอตอบไปเช่นนั้น คุณคามิโลก็ยิ้มออกมา ใบหน้าที่อ่อนโยนทำให้ภายในหัวใจของฉันพลันเกิดความอบอุ่น